ครับสวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ วันนี้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมนะครับ เป็นมีดด้ามงาฝักงาความยาว7 นิ้วครึ่งเฉพาะใบ4 นิ้ว เป็นมีดยุคกลางๆช่างสอนสองกษัตริย์นาคเงิน ด้ามงาฝักงาสวยงาม ใบสวยฝักสวยด้ามสวยนะครับ เล่มนี้ งาเก่าฉ่ำสวยมาก มีร่องรอยการแตกลายงาที่สวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติดี
ความหนาพวกหนาพวกอะไรจะนำ
นี่ จะเป็นเสมาใบโพช่างสอน
แล้วก็
เสมาใบโพช่างสอนเนี่ยจะแยกง่ายที่สุดเลยนะครับ จะแยกจากช่างคนอื่นๆได้ง่ายมาก ท่านจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ก็นี่ก็
เป็นมีดขนาดกระทัดรัดพกพากำลังสวยงาม
ให้กำลังใจ
ดำงาฝักงา กันแน่นข้างแห้งนะครับ มีดไม่โยกคอน เป็นมีดที่เก่าแก่มาก ใครอยากได้มีดด้ามงาฝักงาสวยๆสักเล่มหนึ่งก็
งา
ลองพิจารณาเล่มนี้ดูได้เลยนะครับ งาฉ่ำสวยมาก ร่องรอยการแตกลายงาก็เป็นธรรมชาติดี
จะมีปากกา มีปากกาใช่ไหม แต่วันนี้ผมถือมีปากกา เออ ดีปากกาไว้
เก่าสวยมากเลยครับ
วันพระใหญ่วันพระโตก็ วันพระสวดมนต์สักที เอาไว้สวดตอน
ฝักเขาก็สวยนะครับ เป็นงาเหมือนกัน งาเก่าๆนะครับ
สบายสีด้วย
สีฉ่ำๆเลย ใครอยากรู้ราคาอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้ว เสมาใบโพช่างสอนครับ ใครชื่นชอบสนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วย สวัสดีครับ